อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับโนจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูแลผิวปัง ผิวใสให้เหมือนกับผิวเจ้าสาวเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสามารถช่วยได้ทั้งคนที่มีสิวเซียนนะคะ หน้ามันหน้าแห้งนะคะ รวมถึงคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ สูตรนี้สามารถช่วยได้ และสามารถช่วยกระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวไบรท์มากยิ่งขึ้น ใช้แล้วผิวจะสว่าง แล้วก็ผิวจะดูดีมากยิ่งขึ้นเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปดูกันค่ะว่าหนูใช้สูตรไหนนะคะสำหรับสูตรผิวไบรท์ผิวใสดุจเจ้าสาวนะคะ ไปดูกันค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคอร์สแบบหน้าใสแบบเจ้าสาวกันนะคะทุกคน ซึ่งเราจะใช้ส่วนผสมที่เสริมเข้ามาก็คือนี่น้ำมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศปั่นนะคะ แล้วก็วาสลีนค่ะ ไปค่ะไปทำกันอย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมี ก็คือวาสลีนค่ะ วาสลีนประมาณ 1 ช้อนชานะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย และตามด้วยถั่วเขียวค่ะ เพราะว่าวันนี้ขั้นตอนแรกของเราก็คือเราจะใช้วิธีการสครับผิวนะคะ ใช้ผงถั่วเขียว 1 ช้อนชาค่ะ แล้วตามด้วยผงกราวเกลือขาวนะคะ อีก 1 ช้อนชาค่ะ เติมเนี่ยค่ะ มะนาวเล็กน้อยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เนื้อสครับแล้วนะทุกคน นี่เป็นเนื้อเข้มข้นแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำขั้นตอนของการมาร์กผิวกันนะคะ ขั้นตอนการมาร์กผิวนะคะ ง่ายๆค่ะ ใช้มะเขือเทศนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เกือบครึ่งลูกนะคะทุกคน แล้วก็ผงนางพญาค่ะ ผงนางพญา 1 ช้อนชาค่ะ พูนๆได้เลย เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยค่ะ 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้มาร์กผิวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปใช้กัน ขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือการล้างหน้าทำความสะอาดนะคะ ล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็คือมันลงสครับได้เลยนี่เป็นสครับถั่วเขียวกับกาวเครือขาวนะคะ ซึ่งสครับตัวนี้จะไม่บาดผิว ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ชอบสครับแบบที่มีความหนืดแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนจากวัสลีนนะคะ เป็นน้ำตาลได้ หรือไม่ก็เป็นน้ำผึ้งได้นะคะ หรือเติมมะนาวลงไปอย่างเดียวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สครับสูตรนี้แบบมีความอ่อนโยน สามารถขัดสิวเซียนต่างๆนะคะ ได้ รอยดำรอยแดงต่างๆ จะลดลงนะคะ เมื่อใช้สครับสูตรนี้แบบต่อเนื่องนะ และความมันบนผิวก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะทุกคน อ่ะ เนื้อสครับมันก็จะมีความแน่น เพราะมันเป็นเนื้อสครับวาสลีนนะคะ แต่มันยังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ขัดไปมันก็จะหลุดไปนะคะทุกคนซึ่งไม่เป็นไรเลยค่ะ มันจะได้ดึงความสกปรกออกจากผิวของเราประกอบกับพอสครับเสร็จก็คือมันจะไม่แห้งนะ เหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้งแต่ว่าหน้าสกปรกนะคะ สูตรนี้คือแบบเหมาะมากๆ นี่ค่ะสครับเสร็จแล้ว ผิวหน้าก็จะไม่มีความแห้งนะ สิ่งสกปรกในรูขุมขน ความมันเซลล์ผิวที่ตายแล้ว มันก็จะหลุดออกนะคะ ต่อไปหนูไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนที่2กันค่ะ นี่คือผิวหลังจากที่เราสครับเสร็จนะคะทุกคน ต่อไปก็สามารถลงมาร์กได้เลยนะคะ ใช้ผงนางพญานะคะ มาร์กผงนางพญาสำหรับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงนะคะ ผิวหน้าไม่เรียบเนียนต่างๆนะคะ คือสามารถใช้ได้เลย ผงสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรล้วนไม่ผสมแป้งหรือว่าอะไรใด ๆนะคะ มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ได้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจผงสมุนไพร by Jidapa นะคะสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะคะ สามารถคลิกลิงก์ในคอมเมนต์ได้ ส่วนคนที่ดูใน TikTok นะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิกครั้งเดียวแล้วมันไม่เข้าให้กดย้ำๆนะคะ มันจะเข้าไปนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวหนูจะมาร์กไว้แบบนี้นะคะ 5-10 นาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไป 10 นาทีนะทุกคน หนูมาร์กทิ้งไว้ 10 นาที แล้วก็หนูจะเช็ดออกก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราใช้วาสลีนนะคะ แล้วหนูกลัวว่าเนี่ยเราจะล้างหน้ารอบแรกไม่สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยวิธีการใช้เจลว่านเช็ดหน้าอีกหนึ่งครั้ง ฉะนั้นก่อนที่จะไปล้างหน้ารบกวนเพื่อนๆนะคะ ใช้สำลีเช็ดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเช็ดก็คือไปล้างได้เลย ล้างแล้วนะคะ แนะนำว่าให้มาใช้เจลว่านนะคะ ล้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง เวลาเช็ดไม่จำเป็นจะต้องเช็ดสะอาดมากก็ได้นะคะทุกคน ใช้เจลว่านโปะไปได้เลยค่ะ นี่ เล็บหนูดำมากว่าหนูทำคลิปปิดผมขาวด้วยแชมพูมานะคะ ยังไม่ปล่อยนะวันเนี้ย ปล่อยอันนี้ก็ล้างด้วยเจลว่านก็คือเสร็จทุกคนแล้วก็ไปล้างหน้าทำความสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ลงครีมบำรุงได้เลย วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อผงสมุนไพรคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าคลิกลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ